16 ส่วน 24 เนี่ย มันเป็น เศษส่วนที่ยังไม่ต่ำใช่ไหมครับถ้าจะหาให้มันอย่างต่ำทำยังไงจริงๆแล้วข้อนี้บางคนเห็นแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าต้องหารยังไงบ้างนะครับเพราะมันเป็นเลขที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเจอโจทย์ที่มันเป็นตัวเลขมากๆเนี่ย เราจะมีวิธีเริ่มต้นในการ หาเศษส่วนอย่างต่ำยังไง วิธีนี้ครับให้ดูก่อนครับถ้า มันเป็นเลขคู่นะครับเลขคู่ทั้งคู่นะครับ ครูมักจะแนะนำว่าให้เราใช้แม่2ในการตัดนะครับ ใช้แม่2ตัดไปเรื่อยๆเท่าที่มันยังเป็นเลขคู่อยู่นะครับ การใช้แม่2เนี่ยมันเป็นแม่ที่ง่ายและสะดวกต่อการทำโอกาสผิดพลาดมันน้อยนะครับมันอาจจะช้ากว่าแต่ก็ช้ากว่านิดเดียวนะครับแต่ช้าแต่ชัวร์ดีกว่าใช่ไหมครับมาดูกัน2 8 16 2 12 เป็น 24 8 กับ 12 ยังเป็นเลขคู่อยู่เราก็ใช้แม่2ต่อ 2 4 8 นะครับ 2 6 12 4 กับ 6 ก็เป็นเลขคู่อยู่นะครับก็ตัดเป็น 2 2 4 2 3 6 ข้อนี้ก็จะได้เศษส่วนอย่างต่ำเป็นเศษ2ส่วน3เป็นคำตอบของเขานะครับ ข้อต่อมาวิธีการสังเกตเมื่อกี้ ถ้ามันเป็นเลขคู่ ทั้งเศษและส่วนเราพยายามใช้แม่2ไปก่อนนะครับ และถ้า โจทย์ข้อนี้ ลงท้ายด้วย5ลงท้ายด้วย5ให้ใช้แม่5ครับ5 5 25อันนี้ ก็ง่ายๆเลยใช้แม่5นะครับ5 2 10 5 5 25ยังลงท้ายด้วย5อยู่เหมือนเดิมก็ใช้แม่5ครับ5 1 5 5 5 25เศษส่วนอย่างต่ำของข้อนี้ก็คือเศษ1ส่วน5นั่นเอง ก็จบไปกับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างต่อมา18กับ45อ้าวในกรณีที่มันมาแปลกๆแบบเฮ้ยจะเป็นคู่ทั้งคู่ก็ไม่ใช่จะเป็นเลขคู่ทั้งคู่ก็ไม่ใช่จะเป็นลงท้ายด้วย5ทั้งคู่ก็ไม่ใช่นะครับอ้าวแล้วอย่างนี้ มันจะใช้อะไรล่ะนะครับครูก็มีเทคนิคเคล็ดลับที่เป็นเครื่องมือให้นะครับ โดยการจัดแนะนำสูตรคูณแม่ที่สำคัญในการคลายปมตัวนี้ให้ดูนะครับตัวนี้ที่จะใช้ขอให้ จำไว้และใช้ตามลำดับนะครับจะมีแม่3แล้วก็ถ้าแม่3ไม่ได้ให้ไล่ลำดับไปเป็นแม่7ถ้าแม่7ไม่ได้ไล่เป็นแม่9แม่9ไม่ได้เป็นให้เป็น11แม่11ไม่ได้เป็น13สำหรับน้องป.6 เนี่ย ครูได้ทำการสำรวจดูแล้วเนี่ยเราใช้ประมาณถึงเนี่ย ถึงแม่13เนี่ยก็หาคำตอบได้แล้วครับสำหรับโจทย์ที่ไม่ได้ยากมากแต่ถ้าโจทย์ที่ต้องมีการสอบแข่งขันเนี่ยมันอาจจะขยับออกไปอีกเป็น 17นะครับเป็นแม่17เลยหรือแม่19นะครับ ซึ่งยิ่งเป็นแม่ยากๆเยอะๆแบบนี้เราจะยิ่งมองไม่ออกหรอกครับว่ามันตัดได้หรือเปล่านะครับถ้าเราไม่ได้ใช้เครื่องมือพวกนี้ นะครับเราจะหาไม่ได้ถ้ายิ่งถ้าประสบการณ์การฝึกน้อยด้วยยิ่งงงใหญ่เราก็จะหลงทางเราก็คิดว่ามันอย่างต่ำสุดแล้วแล้วเราก็ส่งคำตอบไปปรากฏว่า พลาดนะครับไม่อยากให้พลาดกันก็แนะนำให้นะครับ3 7 9 11 13นะครับอ่ะลองดูครูจะเริ่มลองตามลำดับนะ มันต้องเริ่มตามลำดับเท่านั้นเลยนะ3ก่อน3 6 18 3 1 3ทด1 3 5 15เหลือ6กับ15เหลือ6กับ15บางทีก็มองออกแล้วว่าจะใช้แม่3ได้ไหม ใช่ไหมครับก็ใช้ได้ต่อครับ3 2 6 3 5 15เห็นไหมครับยังใช้แม่3อยู่แล้วก็จบที่2ส่วน5ตัดไม่ได้แล้วข้อนี้ก็2ส่วน5ก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของข้อนี้แล้วนะครับ นี่ใช้แค่แม่3เองนะยังไม่ไหลไปถึงแม่7แม่9อ่ะตัวต่อไปข้อต่อไปนะ ตัวนี้จะได้มองชัดๆนะครับ ตัวนี้ลบไปนะ ดูตัวท้ายก็รู้แล้วว่าตัวนี้เลขคู่ตรงนี้เลขคี่ มันไม่สามารถจะใช้กฎของแม่2หารได้และมันก็ไม่ได้ลงท้ายด้วย5ก็ใช้แม่5ไม่ได้ดังนั้นมันเข้าเกณฑ์กฎนี้ครับแม่3แม่7แม่9แม่11แม่13แม่17เราต้องค่อยๆคำนวณโดยเริ่มจากแม่3 882หาร3 3 2 6นะครับ ทด2 3 9 27ทด1นะครับ3 4 12ตรงนี้ได้294ต่อไป3 4 12ทด1ตรงนี้3 4 12แล้วก็3 1 3อ้าวล่ะได้เป็น294กับ441นี่เลขคู่นี่เลขคี่อ้าวก็ยังต้องใช้ แม่พวกนี้ไล่ไปก่อนนะครับ294หารด้วย3ได้ไหม3 9 27นะครับทด2 3 8 24 3 1 3ทด1 3 4 12นะครับทด2 3 7 21โอ้โหได้ยังได้อยู่นะ98กับ147นะครับคราวนี้98กับ147ครูเอามาเขียนตรงนี้จะได้ชัดๆมันจึงต้องตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ แม่3ได้ไหมนะครับ98กับ147ถ้าใช้แม่3เนี่ยมันหารตรงนี้ได้แต่ตรงนี้ไม่ได้เห็นไหม339แล้วอันนี้มัน8มันหาไม่ได้ดังนั้น ตั้งแต่ตัวแรกเลยตรงนี้98เนี่ยหาร3ไม่ได้ เราลองเปลี่ยนเป็น7ดูบ้างนะ7 1 7ทด2 7 4 28นะครับ อันนี้7 2 14แล้วก็7 1 7นี่เห็นไหมครับเหลือ14กับ21นะครับใช้แม่3ได้ไหม14ไม่ได้เพราะว่า3คูณอะไรได้14ไม่มีลองต่อไปเป็นแม่7นะครับตามลำดับมัน7 2 14มาแล้วนะครับ7 3 21อ้าวมาแล้วก็จะเหลือ2ส่วน3นะครับดังนั้นคำตอบข้อสุดท้ายอันนี้ก็คือ2ส่วน3เป็นคำตอบของข้อนี้ครับ ก็จบ